식구 여러분,
สวัสด
안녕하십니 까?
ีครับทุกทุกทุกท่าน
오늘 여러분들에게 말 씀드 릴 제목은
วันนี้ ผมจะ
하 나님은
มาบรรยายในหัวข้อ
누 구이신가?
พระเจ้าคือใคร
라 는 내용이 되겠습니다. 이번 시간은 소제목으로 지 난 시 간에 이어서
แล้วก็ ในวันนี้การบรรยายในวันนี้จะเป็นหัวข้อย่อยจากครั้งที่แล้ว
하나 님은 인 격 적인
ซึ่งเราจะพูดถึง
신이시 다. 하 나 님은
พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
원리 법도
พระเจ้าทรงเป็น
질 서의 근 본 되 신 하 나님 이시다.
รากฐานของหลักการกฎเกณฑ์และความเป็นระเบียบ
하 나님은 절대 신 앙, 절 대 사 랑, 절 대 복종의
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีศรัทธาที่สมบูรณ์ ความรักที่สมบูรณ์
하나님이 시다 라 는
และการติดตามที่สมบูรณ์
내용이 되 겠습니다. 지금까지 하늘 부모님은 누구 이신가 이런
จนกระทั่ง ในขณะเวลานี้ที่เรา
타이틀 을 중심 삼고
ที่ผมได้บรรยายเกี่ยวกับ
소제목에서 하나 님은 나의 영 원한
พระเจ้าคือใคร
부 모이시다. 하나 님은 나 의 영원한
คือ หนึ่งพระเจ้าคือพระบิดา
삼 대 주 체 사랑의 주 체이시다.
ที่นิรันดร์ของฉัน พระเจ้าคือประธานอันยิ่งใหญ่ทั้งสามที่นิรันดร์ของฉัน
하나님은 절 대 유 일 불변 영원이시다.
พระเจ้าเป็นสิ่งดำรงอยู่ที่สมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวไม่เปลี่ยนแปลงและนิรันดร์
하나님 은 사랑 의 하 나님 이시다.
และพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก
하나님 은 심 정의 하나님이시다.
พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งหัวใจ
하나 님 은 말씀이시다.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระคำ
하나님 은 이성 성상이시다.
พระเจ้ามีลักษณะพิเศษที่เป็นคู่
하 나님은 절대 성의
พระเจ้าเป็นแก่นแท้ของความสมบูรณ์
본체이시다. 하나 님은 그래 서 오 늘은
และพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
하나님은
ซึ่งเป็นเนื้อหาที่จะ
인격 적인 하나님, 인 격적인 신이 시다.
บรรยาย ในวันนี้
그리고 하나님 은 원리, 법 도,
และ พระเจ้าทรงเป็นรากฐานของหลักการกฎเกณฑ์
질서의 근본 되신 하나님이 시 다.
และความเป็นระเบียบ
그리 고 열한 번째 소제목은 하나 님은 절대 신 앙, 절대 사 랑,
และ เนื้อหา อันที่สิบเอ็ดก็คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่
절대 복종의 하나 님이시다라는 내용으로 말 씀을 드리 고자 합 니다.
มี ความรัก ชีวิต
먼저 문 총재 님의 말씀 을 보겠습 니다.
และสายเลือดที่นิรันดร์
하나님은
อันดับแรก
인격적인 신이시다.
เราจะมาศึกษา
하나님은 어 떤 신이 냐?
พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบใด
인 격 적 인 신입니다.
พระองค์ทรงเป็นพระ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
지 정의를 합 한 내용을 갖춘
บุคลิกภาพของพระองค์นั้นเปี่ยมไปด้วยปัญญาอารมณ์และเจตจำนง
인 격 적인 신입니다. 그런 인 격 적 인 신 이 최 고 로 원하는 것이 사랑 이기 때문에
เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพที่ทรงปรารถนาความรักเป็นที่สุด
그 사랑 의 대상으로
พระองค์จึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้น
우리 인간 을 지 었다는 거예요.
เพื่อเป็นกรรมแห่งความรักของพระองค์นั่นเอง
이 건 놀 라운 사 실입니다.
นี่คือความจริงที่น่าทึ่ง
식구 여 러분, 하 나 님으로 말미암아
ทุกๆท่าน จิตใจของมนุษย์นั้นประกอบด้วย
자 녀로 지음받 은 인간의 마 음은
อารมณ์ ปัญญา
지정의로
เจตจำนง
되어 있습니다.
ดังนั้น
따라 서 인간을 창조 하 신 원인 자 신 하나 님도
พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรค์มนุษย์ขึ้น ก็ทรงมีธรรมชาติเช่นนั้นด้วย
그 의 성 품이 지정의로 되어 있다는 것을 우리는 알 수가 있습니 다.
ก็คือ ปัญญาอารมณ์แล้วก็เจตจำนง
그런 데 그 지 정의가 추구하 는 것 은
อย่างไรก็ตาม เราต้องรู้ความจริงที่ว่าสิ่งที่เป็นปัญญาอารมณ์เจตจำนงนั้น
바로 사 랑과 심정 때문이 라는 사실을
ใฝ่หาเพื่อบรรลุถึง
알아 야 한 다고 문 총 재 님은
นั่นก็คือความรักนั่นเอง
말씀하고 있 습니다.
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเจ้าทรงเป็นเพียงแค่พระเจ้า
하 나님께 서 다 만 절대 자의 권력의 하 하나님이 아니시고
เป็นพระเจ้าจอมเผด็จการผู้ไร้ซึ่งปัญญาอารมณ์แล้วก็เจตจำนง
어, 어, 그런 하나님이 지정의가 없다고 한다면 어떻게 될까요?
ดังนั้นหากพระเจ้าไม่มีอารมณ์
부모이신 하나님께서 정적인
พระองค์จะรู้สึกถึงความทุกข์ทรมานของมนุษย์
분야가 없다면 인간의 고통을
และจะรู้สึกถึง
어떻게 느낄 수 있고
ความรักของมนุษย์ได้อย่างไรกัน
인간의 사랑을
และเมื่อมนุษย์
어떻게 느낄 수가 있겠습니까?
มีอารมณ์ มนุษย์จึงสามารถรู้สึกถึงความ
인간 또한 정적인 분야가 있기 때문에
ทุกข์ทรมานและความปิติของพระเจ้าได้
하나님의 고통과
และถ้าหากว่ามนุษย์ไร้ซึ่งปัญญา
서러움과 기쁨을
มนุษย์จะ
느낄 수 있는 것입니다.
รับ รู้ ถึงพระเจ้าและสรรพสิ่งได้อย่างไรกัน
그리고 만약에 인간에게 지적인 분야가 없다면
ยิ่ง ไปกว่านั้น หากไม่มีลักษณะด้านเจตจำนงระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์แล้วพระเจ้าจะทรงดำเนินการ
어떻게 하나님과 사물을 인식하고 살 수, 알 수, 인식하고 알 수
สร้างสรรค์ของพระองค์ได้อย่างไรกัน
있겠습니까? 또한
ไม่เพียงแต่นั้น
하나님과 인간 사이에
มนุษย์จะทำสิ่ง
의적인 분야, 의지적인 분야가 없다면
ที่ ตนเองได้ตัดสินใจ ให้ไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างไรกัน
하나님은 그의 창조의 업무를 어떻게
พระเจ้าทรงมี อารมณ์แห่งความปิติยินดี
수행할 수 있겠습니까?
ความโกรธ
인간 또한 행동으로 옮길 수 있는
ความเศร้า ความเบิก บาน
의지적인 분야가 없다면
เหมือนกับมนุษย์
자신이 결심한 것을
ที่ เหมือนกับที่มนุษย์มี
어떻게 실천할 수가 있겠습니까?
การที่พระองค์ทรงมีอารมณ์ปัญญาและเจตจำนง
그런 면에서 볼 때 하나님도
เช่นเดียวกับที่มนุษย์มีนั้น
인간과 똑같이
ช่างเป็นเรื่องที่น่า ขอบคุณมากเพียงใด
희로애락을 가지고 있고 인간과 같이 지정의가 있다는 것이 얼마나 얼마나 고마운 일인지 모르는 것입니다. 지정의가 있으므로
และเพราะว่า
하나님이 아파하실 때
มีอารมณ์ มีปัญญามีอารมณ์
나도 아파할 수 있고
มีเจตจำนง
하나님께서 눈물을 흘리실 때
เมื่อ พระเจ้าเจ็บปวด
자녀인 내가
ลูกก็เจ็บปวด
인간이
ฉันเนี่ยก็เจ็บปวด
위로해 드릴 수 있다는 것이
ได้เช่นกัน เมื่อพระเจ้าร้องไห้
아니겠습니까?
มนุษย์ก็ สามารถปลอบประโลมพระองค์ได้
하나님과 인간 사이에 이런
หากไม่มีเรื่องเช่นนี้ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์แล้ว
지정의가 없다면 하나님과 인간이 부자의 관계라고 해도
ถึงแม้จะบอกว่า ระหว่าง ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั้น
신앙과 사랑의 교류가
มัน เป็นความสัมพันธ์แบบพ่อ
있을 수
แม่และลูก
없다는 것입니다.
แต่ก็จะไม่สามารถมีการแลกเปลี่ยนแห่งความรักและหัวใจกันได้
그래서 하늘 부모님이 인격적인 존재로 계신다는 것이 얼마나 얼마나 고마운 일인지 모르는 것입니다.
ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่
하나님의 하나님께서 지정의가 있기 때문에
เป็นเรื่อง ที่ จะต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก
부모와 또한 자식으로서의
ความสัมพันธ์ของพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ของพ่อแม่และลูก
심정적인 교류가 가능하다, 이렇게 볼 수가 있게 되겠습니다.
เป็นความสัมพันธ์
다음 내용입니다.
ของความรักแห่งหัวใจ
하나님이 누구 닮았어요?
นะคะถัดมา
아들, 딸을 닮았어요.
พระเจ้า
여러분이 누구예요?
พระเจ้าทรงคล้ายคลึงกับใคร
하나님의 아들, 딸입니다.
ทรงคล้ายคลึงกับ
하나님 닮았다고요.
บุตรชายบุตรสาวของพระองค์
그리고 하나님은
แล้วคุณทั้งหลายคือใคร
인격적인 신입니다.
คุณคือบุตรชายบุตรสาวของพระของพระองค์
하나님이 두리뭉실하면 되겠어요?
คล้ายคลึงกับพระเจ้า
기독교가 놀라운 것은 인격,
นั่นเอง ดังนั้นพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
사랑을 중심하고 지정의를 중심하고
พระเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าที่เลื่อนลอยเคว้งคว้างได้หรือไม่
정서적인 인격적인 신을 논했다는 것입니다. 이것이 위대하며
สิ่งที่ศาสนาคริสต์รู้
그 리고 유일신을 논했어요.
รู้สึกทึ่งเมื่อกล่าวถึง
문 총리님께서는 말씀하 십니 다.
ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
하나님이 누구를 닮았어요?
พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เคลื่อนลอยเคว้งคว้างได้หรือไม่
아들, 딸 닮았 다라 고 하는 것입니 다. 그리고 인간은
สิ่งที่ศาสนาคริสต์รู้สึกทึ่ง
하 나님을 닮았습 니다.
เมื่อกล่าวถึงว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
원 인이 되시는 하 나님이 인격 적 인 신이기에 결과적인 존재 인 인간도 또한 인 격적 인
นั่นก็คือ พระเจ้าทรงคล้ายคลึงกับใคร
인간인 것입니다. 오 늘날 기독교 가 다른 종교 에 비해서 놀라운 것은
พระองค์ทรงคล้ายคลึงกับบุตรชายและบุตรสาวของพระองค์ และมนุษย์ก็คล้ายคลึงกับบุคลิกภาพ
하 나님을 인격적인 하나님으로
คล้ายคลึงกับพระเจ้า
보았다 는 것입니다. 그리고 하나님 은
เนื่องจากพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
유일 신이라고 생각하였다는 것입니 다.
มนุษย์จึงเป็นมนุษย์แห่งบุคลิกภาพด้วยเช่นกัน
그래 서 많은 종교들 중에 기독교가 그 영적인 차원이 가 장 높 다 고
ทุกวันนี้สิ่งที่น่าทึ่งเมื่อเปรียบเทียบศาสนาคริสต์
문총 재님 께 서는 말씀 하셨습니
กับศาสนาอื่นๆก็คือการพบว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพ
다. 다 종교 중에 하나 님 을 인 격
และคิดว่าพระเจ้าคือพระเจ้าผู้เป็นหนึ่งเดียว
신으 로 종교 가 있습니까? 유교는 하늘 을 이야기 합니다.
ดังนั้นจึงเป็นศาสนาที่มีระดับสูง
천유, 하늘을 이야기 하지만
ท่ามกลางศาสนาอื่นๆ
그 하늘이
ท่ามกลางศาสนาอื่นๆที่มี
인 격을 가 지고 있 다는 것을
มีศาสนาใดท
논하지 못 했던 것입니다.
ี่มองว่าพระเจ้าคือพระเจ้าแห่งบุคลิกภาพบ้าง
다음 은
แม้ว่าศาสนายูดาห์จะพูดถึงสวรรค์แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงว่าสวรรค์นั้นเป็นสวรรค์แห่งบุคลิกภาพ
하나 님은 원 리, 또 질 서의 근본 되시는 하나님이시 다라는 내 용이 되겠습니다.
ถัดมา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งพื้นฐานของหลักการ
문 총재님의 말 씀을 보겠습니다. 오늘 날 기독교 에서 뭐 하나님 아버지,전 지전능 하신
กฎเกณฑ์ และระเบียบ ศาสนาคริสต์ในปัจจุบันนี้
아 버지 하는데
ผู้คนมักพูดว่า
전지전능하신 하나 님도 원 칙적 기반 위에 서 전 지전능 이지
พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสัพพพัญญูสัพพเดชะแต่พระเจ้าผู้ทรงสัพพพัญญู
무원 칙적인 기 반 위 에서
และสัพพเดชะนั้น
전지전능이 아니에 요.
ก็ทรงเป็นผู้ทรงสัพพพัญญูและสัพพเดชะ
마 음대로 하는 하나님이 아니 에요.
แห่งหลักการ
자기가 법을 세 워놓았으면
ไม่ใช่ ทรงสัพพพัญญูและสัพพเดชะ
영원 하신 분이 제정한 법은
ที่นอกเหนือ
영원한 거예요.
หลักการ ไม่ใช่พระเจ้าที่จะทรงทำทุกสิ่งตามที่พระองค์ทรงปรารถนา
많은 사람 들이 생각 하기 를 하 나님은 전지전 능하시니까
หากพระองค์ทรงสร้างกฎขึ้น
악한 사 람을 심판하고 저주하고
มาแล้ว กฎที่พระเจ้าผู้เป็น
벌을 내릴 수 있 고
นิรันดร์สร้างขึ้นก็เป็นกฎที่เป็นนิรันดร์
마음만 먹으 면 많은 사 람들을 죽이거나 살리는 등
นี่แหละกัน
생사화복 등을 결정할 수 있다고 생각합니다. 그래서 하나님은 무엇을 원하든지 어떤 것 도
หลายคนคิดว่า
다 할 수 있 다고
เพราะพระเจ้าทรงสัพพพัญญูสัพพเดชะพระองค์จึงทรงสาปแช่ง
생각 합니다. 그러 나 우 리가 알아야 할 것은
คนชั่ว
하나님은
หรือตัดสินที่จะฆ่าหรือช่วยเหลือผู้ใดก็ได้
단, 하 나님 은 원리 와 법 도와
ตามพระทัยของพระองค์
질 서의 하 나님이라는 사 실 을 알 아야 됩니 다.
เพราะเขาคิดว่าพระเจ้าทรงทำทุกสิ่งได้ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา
즉 하나님 은 창 조 원 리의 하나님이십니다. 하나님도 창 조 원리를 떠나서는 창조 원칙을 떠나서 는
คือเรานะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือความจริงที่ว่าพระเจ้าคือพระเจ้าแห่งหลักการกฎเกณฑ์และระเบียบ
아무것 도 할 수 없 는 하나 님이십니다. 어떤 면에서 는 창조 원리를 떠나서는
นั่นคือพระ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งหลักการ
아무것도 할 수 없는 입장 에서 볼 때, 다시 말해 서
แห่งการสร้างสรรค์ พระเจ้าเองก็ทรงไม่สามารถทำอะไรได้
원리 와 법도 와 질 서 를 벗어 나서는
ที่นอกเหนือ ไปจากหลักการแห่งการสร้างสรรค์ได้
아무 것도 할 수 없는
ในอีกด้านหนึ่งเราต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ไร้ความสามารถ
무 능력한 하나님 이 라는 것 을 알아야 됩니 다. 하나 님이 사 탄의 악 행과
เพราะนอกเหนือไปจากหลักการแห่งการสร้างสรรค์แล้วพระองค์ทรงไม่สามารถทำอะไรได้เลย
인간들의 잘못 을 도 도 간섭할 수 없 는 이유 는 악은 당신.
เหตุผลที่พระเจ้าไม่สามารถแทรกแซงได้ แม้ว่าพระองค์
만약 하 나님이 악한 일 에 대 해 서 무조건 간 섭하신 다 면
จะทรงเห็นการกระทำชั่วร้ายของซาตานและความผิดพลาดของมนุษย์
하 나님 이 악도 창 조 했다는
เป็นเพราะพระองค์ไม่ได้ทรงสร้างความชั่วร้าย
논 리 가 성립 이 되는 것입니다.
ถ้าหากพระเจ้าทรงเข้าไปแทรกแซง
하나님은 선한 하나 님이시기 때 문 에
การกระทำที่ชั่วร้ายอย่างไม่มีเงื่อนไข
인 간이 선한 조건 을 세울 때는 하나님께서 취하시 고
แต่กะที่ว่าพระเจ้าทรง
악한 조건을 세울 때는 사탄 이 취하게 된다는 것 을
สร้างสรรค์ความชั่วร้ายขึ้นมา ด้วยเช่นกันก็จะเกิดขึ้น
우리 는 탕감복귀 원리를 통해서 알게 되었습니다.
ดังนั้นพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งแห่งความดี
문 총재 님의 말 씀 가운데 노아의 심판 이라든 지 어떤 악에 대해서 관 여하신 것은
ดังนั้นเมื่อ มนุษย์สร้างเงื่อนไขแห่งความดีพระเจ้าก็จะทรงรับไว้
탕감 복귀 원 칙에 의해서
เมื่อสร้างเงื่อนไขแห่งความชั่วร้าย
천사를 통해서 하신 것 이지
ซาตานก็จะรับเอาไว้
하나님께서 직접 하신 것 이 아 니다,
ดังนั้น ในบรรดาคำสอนของ
그런 말씀을 하 셨습니 다.
คำสอนของท่านสาธุคุณโบนได้กล่าวว่าการที่พระเจ้าทรงเข้าไปเกี่ยวข้องกับ
하나 님의 법은 영원 불변 절대적이기 때문 에
การพิพากษาของโนอาห์หรือความชั่วร้ายใดๆนั้น
중간 에 인간이 변 덕을 부리고
ไม่ได้กระทำโดยพระเจ้าโดยตรง
폭행을 한다 하더 라도
แต่ทรงกระทำโดยผ่าน
하나 님은 그 상황에 따라
ทางเหล่าทูตสวรรค์ตามหลักการ
당 신의 원리를 변경 할 수 없습니다.
แก้ไขโดยผ่านการชดใช้
선과 악의 상황에 따라 하나님의 원리와 원칙이 변한다면 하나님의 원리는 영원 절대 불변이 아닙니다. 비 록
ดังนั้น เนื่องจากกฎของพระเจ้านั้นนิรันดร์ไม่เปลี่ยนแปลงและสมบูรณ์
천사 장이 천 사장이 사탄 이 되 었잖아요. 비록 천사장이 인간을 타락시킨
แม้ว่าในระหว่างนั้นมนุษย์จะกระทำความ
하 나님의 원수 중의 원수가 되었다
ชั่วก็ตาม แต่พระเจ้าก็ไม่ทรงสามารถเปลี่ยนแปลงหลักการของพระองค์ไปตามสถานการณ์ได้
하 나님 은 천 사장이 타 락한 전이나 타락한 후나
หลักการ และกฎเกณฑ์ของพระเจ้า
그 의 사랑은
เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของความดีและความชั่ว
변함이 없어야 됩니다. 천사장이 변덕했다고 해 서
แล้วหลักการของพระเจ้า
하나 님이 그의 영원한 창조 원리를 바꾼 다면 하 나님은 절 대 유 일 불변
จะไม่ใช่หลักการที่เป็นนิรันดร์สมบูรณ์และไม่เปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าทูตสวรรค์จะทำให้มนุษย์ตกสู่บาปและกลายเป็นศัตรูแห่ง
영원 의 하나님이 될 수가 없 습니다.
ศัตรูของพระเจ้าก็ตาม
따라 서 우리 도 사 람을 대할 때
พระเจ้าก็ยังทรงรัก ทูตสวรรค์
상대의 상황에 따 라서 대 하면 안 됩 니다.
อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์ก่อนการตกสู่บาปหรือทูตสวรรค์หลัง
상대가 화 내면 나 도 화 내고
การตกสู่บาป
상대가 히히하하 하 면 나 도 히히하하 한다면
หากพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลง หลักการแห่งการสร้างสรรค์
하나님을 닮은 인 간이라 할 수 없습니 다.
อันเป็นนิรันดร์ของพระองค์ เพราะหัวหน้าทูตสวรรค์
그런 관 점에 서 볼 때 하나 님처럼
ทรยศหลักการพระองค์แล้ว
한 번 사랑의 법 도와 원리 원 칙을 세워 놓으면
พระเจ้าก็จะไม่สามารถแทรกแซงเป็นพระเจ้าแห่งความสมบูรณ์
늘
หนึ่งเดียว
여상 해야 합니다.
ไม่เปลี่ยนแปลงและนิรันดร์ได้
변 함이 없 어 야 됩니다.
ดังนั้นเมื่อเราปฏิบัติต่อผู้ใดก็ตาม
상대에 따 라 그리고 환경 에 따 라 나의 원리 원칙이 주 관권 을 받으면
เราไม่ควรปฏิบัติต่อเขาไปตามสถานการณ์หรืออีกฝ่ายหนึ่งโกรธ
안 된다 는 말씀입 니다. 상대에 따라 나의 기 분이 오르락내리 락하면
ฉันก็โกรธด้วย หากอีกฝ่ายหนึ่งหัวเราะฮิฮิฮ่าฮ่า
나는 아직
ฉันก็
소생급의 신 앙자 라 고 말씀하셨습니다.
ฮิฮิฮ่าฮ่าตาม เราต้องเป็นเหมือน
하나님 은
กับพระเจ้าเสมอ
인간 과 만물 의 태양빛,
ต้องไม่เปลี่ยนแปลง
하나님은 인간과 만물의
ไม่ควรได้รับอิทธิพลจากผู้อื่น
태양 빛을 주실 때
ถ้าหากอารมณ์ของ
선한 사람에 게만
ฉันขึ้นขึ้นลงลงไปตามสถานการณ์ก็แสดงว่า
비추지 않습니다. 그리고 비를 내리실 때 그리고 공기를 줄 때도
ฉันนั้นยังมีความศรัทธาในขั้นเกิด
선한 사람에게만 골라서 주지 않습니다.
ดังนั้น
이와 같 이
เวลาที่พระเจ้า
나도 상대도 늘 변함 없이 대하면
ส่องแสงพระอาทิตย์ให้กับมนุษย์และสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ได้ส่องแสงให้เฉพาะกับคนดีเท่านั้น
내 자신 도 완 성급 의 신앙에 도달하게 된 다고
เวลาที่ฝนตก
말 씀하셨습니다.
เวลาที่
우리가
ให้อากาศเช่นเดียวกัน
자식을 교육할 때도 마찬가지가 아니 겠습니 까?
หากฉันปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
가정 에 서는
ฉันเป็นผู้ศรัทธาในขั้นบริบูรณ์
자식에 대 한 엄 마의 마음이 변함없이
ในการให้การศึกษา
늘 예상해야 합니다.
อบรมลูก หัวใจของพ่อแม่ก็ไม่
자식의 기분에 따라 엄마의 마음 이 오르 락 내리락 하 면 안 됩니 다.
เปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงไปตามอารมณ์ของลูก
부부 의 생활도 마찬 가지고
ไม่ได้ การดำเนินชีวิตของคู่
형제 관 계인 가 인과 아벨의 관계도
สามีภรรยาก็เช่นเดียวกัน ในความสัมพันธ์ระหว่างคาอินและอาเบล
마찬 가지 다. 이렇게 볼 수가 있겠습 니다.
ก็เช่นเดียวกัน
다음 말씀입니다.
นะคะต่อมา
하 나님은 자기가 세워놓은 것을 마음대로 안 한다고요. 그것에 순응하고 넘어가려는 그 하나님의 권위,그게
พระเจ้า
놀라운 거예요.
พระเจ้าผู้
공의를 세 우는 데 있어서는 전부 다
พระบิดาผู้ทรงสัพพพัญญูสัพพเดชะ
천리의 원칙에 부합될 수 있는 공법을 세우는 데 있 어서는
แต่พระเจ้าผู้ทรงสัพพพัญญู และสัพพเดชะนั้น
절 대 하나 님이 먼저 실천 한 후에
ทรงเป็น ผู้สัพพพัญญูและสัพพเดชะแห่งหลักการ
만 물이 따라 가게 되 어 있고
ไม่ใช่ทรงสัพพพัญญูและสัพพเดชะที่นอกเหนือหลักการ
우 주가 따라가 게 되어 있는 것입니다. 아주 중요한 말씀입니 다.
ไม่ใช่พระเจ้าที่ทรงทำทุกสิ่ง
하나님은
ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา
자신이 창조한 그 창조 원리 에 대 해서
หากพระองค์ทรงสร้างกฎขึ้นมาแล้ว
절대 신앙,
กฎที่พระเจ้า
절대 사 랑,
ผู้นิรันดร์สร้างขึ้นก็เป็นกฎที่นิรันดร์
절 대 복 종 하 신다고 하는 겁니다.
และพระเจ้าทรงมีความศรัทธาอย่างสมบูรณ์
하 나님은 자신 이 만든 창조 원리와 창조 원칙,
ความรักที่สมบูรณ์และเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ต่อหลักการแห่งการสร้างสรรค์
참 사랑을 절 대적으로 믿습니 다.
ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น
또한 절대 적으로 사랑하며
และพระองค์ทรงเชื่อมั่นศรัทธาอย่างสมบูรณ์
변함이 없 습니 다. 그리고 절대 적으로
ต่อหลักการแห่งการสร้างสรรค์และความรักที่แท้จริงของพระองค์สร้างขึ้น
자신의 창조 원 리 와 참 사랑의 원리에
ยิ่งไปกว่านั้น
순 종하십니다.
หากรัก
하나님은 먼저 실 천의 삶 을 보이시고
หากรักอย่างสมบูรณ์แล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง
인 간을 보고
และทรงเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ต่อหลักการแห่งการสร้างสรรค์
닮 으라고 하는 것입니다. 예수님께서는 인 간이 실천해야 될 계 명 중에 서 가
และหลักการแห่งความรักที่แท้จริงของพระองค์เองเพราะพระเจ้าทรงแสดงให้เราเห็นว่า
장 큰 계 명 두 가지를 이야기 하면서
สิ่ง ชีวิตแห่งการปฏิบัติ
하나님을 사 랑하는 데 있어서
ฝึกฝนก่อนนั้นจากนั้น
마음을 다하고 뜻을 다하고
ให้มนุษย์มองดูและเลียนแบบพระองค์
목 숨을 다해서 사랑하라고 했습니다.
พระเยซู
왜 이렇게 예 수님은 말씀하셨을까요?
ตรัสถึงพระบัญญัติสองประการที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์ต้องปฏิบัติตามคือ
그것은 하나 님께서 인 간을 사 랑하는 데 있어 서 먼저 그 러한 사랑 을
เราต้องรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ
실 천하셨기 때문에 그 렇습 니다.
สุดความคิด สุดจิตวิญญาณของเรา
하나 님께서 는 인간을 창조하 신 후 에
เนื่องจากว่าพระเจ้าทรงปฏิบัติความรักต่อมนุษย์
하나님 스스 로가
ก่อน
당신의 마음을 다하고
จาก หลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างสวรรค์มนุษย์
뜻을 다하고 목 숨을 다해서
พระเจ้าทรงรักมนุษย์แต่ละคนแต่ละคนด้วยสุดจิตสุดใจ
인 간 한 사람 한 사람을
สุดความคิด
사랑해 오셨습 니다.
และสุดจิตวิญญาณของพระองค์มาโดยตลอด
진 정한 부 모 는 자신이 먼저 실 천하고
พ่อแม่ที่แท้จริงนั้นจะลงมือปฏิบัติให้ลูกเห็นก่อน
자식 보고 하라 고 하는 것입 니다.
แล้วจึงให้ลูกทำตาม
네, 다음 말씀입니다. 사탄은 천사장이므로 아담과 해와가 완성되어서 천국 에 들어갈 때는
นะคะถัดมา
천사장도 아담 해와를 따 라
ซาตานซึ่งคือหัวหน้าทูตสวรรค์นั้น
천국 에 들어가는 것입니다.
ในเวลาที่อาดัมเอวาบรรลุถึงความสมบูรณ์
천사 장이 하 나님의 사랑 을 받고 아 담 해와의 사랑을 받고 난 다음 에 천 사장을 데리고 천국 갈 수 있 는 원리요
และเข้าสู่ อาณาจักรสวรรค์ หัวหน้าทูตสวรรค์ก็จะ ติดตามอาดัมและเอวาเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ด้วยเช่นกัน
창조 원 칙입니다.
หัวหน้าทูตสวรรค์จะได้
사탄은
ขึ้นสวรรค์พร้อมกันภายหลัง
중 간에서 실수 했지만
จากที่หัวหน้าทูตสวรรค์ได้รับความรักของพระเจ้า
사탄이 나는 종으로서 배반자가 되었습니다.
และได้รับความรักของอาดัมและเอวาแล้ว
계속 읽어보겠습니다.
นี่คือหลักการนี่คือ
하지만
หลักการแห่งการสร้างสรรค์
주인이 되는 당신은 천리의 궤도를 정하고
ซาตานกระทำผิดพลาดใน ในระหว่างนั้นแต่ซาตานก็กล่าวว่า
그 이후에 본질적인 전통을 세워서 당신이 세운 원칙에 의해서
ข้ากลายเป็นคนทรยศในฐานะผู้รับใช้
왕생한 아담과 천사장을 사랑하고 나서야
ในเนื้อหาถัดมา พระเจ้าทรงเป็น พระเจ้าแห่ง
천국에 들어갈 수 있는 것이 원칙인데
จุด เริ่มต้นของหลัก
당신은 그 원칙을 버릴 수 없지 않습니까?
การกฎเกณฑ์และระเบียบ
라고 하면
แต่เพราะแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของ
딱 걸려 들어가는 거예요.
ได้ทรงกำหนดหลักศีล
내 말이 옳다는 거예요.
ธรรมจรรยาแ ห่งสัจธรรมและก่อตั้ง
나는 이렇게 되어서 하나님은
ประเพณีที่เป็นสาระสำคัญขึ้น
나와 같을 수 없지 않습니까? 사탄이 이러면서 걸고
บนพื้นฐานกฎเกณฑ์ที่พระองค์กำหนด
넘어지는 것입니다.
การรัก การรัก อาดัม
이야, 저도 이 말씀을 공부하면서 정말
และหัวหน้าทูตสวรรค์ และสามารถเข้าไปสู่สวรรค์ได้นี่คือกฎเกณฑ์
원리 원칙이라는 것이 정말 놀라운 것이구나, 놀라운 것이구나 하는 것을 에,
และพระองค์ทรงไม่สามารถ ละทิ้งกฎเกณฑ์
정말 생각을 하게 되었습니다.
นี้ได้
여러분,
ไม่ใช่ มันไม่ใช่หรือ
사탄이 하나님에 대한 참소는 뭐라고 하느냐면,
ใช่เ จ้าพูดถูกแม้ว่า
하나님,
แม้ว่าข้าพระองค์จะเป็น เช่นนี้แต่พระเจ้าไม่สามารถเป็นเหมือนข้าพระองค์ได้อย่างนั้นหรือนี่คือสิ่งที่ซาตานกล่าวอ้าง
나는 비록 타락해서 사탄이 되었다고 하더라도 당신은 당신의 창조 원리에 따르면
พลาง หาเรื่อง โยนความผิด
어떤 전사든지
ซาตานกล่าวอ้างต่อพระเจ้าว่า
영원히 사랑해야 되지, 사랑해야 된다는 원칙을 세워놓고 있지 않습니까?
แม้ว่า ข้าพเจ้า แม้ว่าข้าพระองค์ตกสู่บาป และกลายเป็นซาตานแต่ตามหลักการในการ สร้างสรรค์ของพระองค์แล้วพระองค์
그러니까 나는 비록 타락해서 사탄이 되어서,
ไม่ควรที่จะรักข้าพเจ้าตลอด ไป
사탄이 되었고 변덕을 부려도
นิรันดร์หรือ
당신은 당신이 세워놓은 법칙 앞에 변덕을 부릴 수 없지 않습니까? 그러니 당신은 내가 타락해서도 나를 영원히 사랑해야 되지 않겠습니까? 라고 얘기한다는 겁니다. 결국 하나님은 어떤 상황에서라도 타락한 아담을 사랑하고 당신을 배반한
พระเจ้า ไม่พระเจ้านั้นท้ายที่สุดไม่ว่า
나 자신까지 사랑해서 천국에 데리고 가야 되지 않겠느냐, 이렇게 사탄이가 참소한다는 겁니다.
สถานการณ์ใดๆก็ตาม พระเจ้าก็ยังคง ก็ยังทรงรักอาดัมและเอวาที่ตกสู่บาปและรักแม้กระทั่ง
이렇게 하나님을 참소하면 하나님도 꼼짝없이
แม้กระทั่งข้าพระองค์
거기에 수긍할 수밖에 없다고 하는 것입니다.
ข้าพระองค์ผู้ทรยศและนำไปสู่สวรรค์
여러분, 중요한 내용입니다.
ไม่ใช่หรือพ
그래서
ระเจ้าทรงไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากต้องยอมรับ
이 참사랑이라는 것은 강제로 상대방을 굴복시킬 수
ดังนั้นความ รักที่แท้จริงนั้นจะไม่บังคับ
강제성을 띠면
ให้อีกฝ่ายยอมจำนน
그것은 완전한 굴복이 아니기 때문에
เพราะถ้าหากถูกบังคับสิ่งนั้นจะไม่ใช่การยอมจำนนโดยสิ้นเชิง
자연 굴복시키기 위해서는
ดังนั้นต้องรอแล้ว
상대를 위해서
รออีกอดทนแล้วก็ต้องอดทนอีกต่อไป
기다리고 또 기다리고 참고 또 참고
ความรักที่แท้จริงนั้น
위하고 또 위해야 되는, 되는 것입니다.
คือเส้น ทางแห่งการ ยอมจำนนอย่างเป็น ธรรมชาติ
참사랑의 노정은 어떤 노정이라고요?
ความรักที่แท้จริงคือเส้นทางแห่งความ
자연
รู้สึกซาบซึ้งป
굴복의
ระทับใจ
노정입니다.
ความรักที่แท้จริง
참사랑은
ก็คือ
한마디로 말해서
การ เส้นทางแห่งการยอมจำนน
감동의 노정입니다. 사랑은
ยอมจำนนอย่างเป็นธรรมชาติ
감동입니다.
แล้วก็
감동을 시킬 때만이
ทำให้ความรักที่แท้จริงคือ เส้นทางแห่งความรู้สึกซาบซึ้ง
자연굴복하게 되어 있습니다. 완전 굴복하게 되어 있습니다.
ทำให้ทำประทับใจ แล้วก็ทำให้ยอมจำนนอย่างแท้จริง
왜 하나님의 섭리가 이렇게 오랜 세월을 걸리느냐?
ทำไม
그것은
เส้นทาง
자연
ของพระเจ้านี้
불복의
ถึง
노정이기 때문에 그렇습니다.
ถึงต้องใช้เวลานานเพราะว่ามันเพราะว่าเป็นเส้นทางที่
사탄이가 어, 타락을 해서 어, 천사장이 타락하게 돼서
ทำให้ ซาตานนั้นยอมจำนนด้วย
이제 사탄이가 되었지 않습니까?
หัวใจของตัวเองนั่นเอง
그러니까
เนื่องจาก
정말 그 사,
อาณาจักรสวรรค์เป็นโลกที่สมบูรณ์แบบ
어, 천사장인 사탄이
อย่างแท้จริงทุกคนไม่ยกเว้นใครรวมทั้งซาตานก็ต้องได้รับการช่วยให้รอดเพื่อ
자연불복할 때까지 나는 당신의 아들딸을 타락시켜서 이렇게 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 이렇게
ทำให้โลกแห่งการสร้างสรรค์ของพระเจ้านั้นเสร็จสมบูรณ์
이런 죄를 저질렀는데, 야, 하나님은 이런 나를 끝까지 사랑하시는구나. 그 하나님의 참사랑에 감동이 될 때까지
มามาเราดูสิ่งนี้เราจะรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงรักมนุษย์
사탄은 끊임없이 끊임없이 이제 뭡니까?
มาก
그런 악의 노정을 가게 되는 겁니다. 여러분, 정말 아벨이 가인을 감동시키기가 쉽습니까?
ทุกๆท่าน อาเบลนั้นทำให้คาอินนั้นประทับใจนั้นง่ายไหม
부인이 남편을 감동시키기가 쉽습니까?
ภรรยาทำให้สามีประทับใจนั้นง่ายไหม
부모가 자식을 감동시키기가 쉽습니까?
พ่อแม่กับลูกนั้นทำให้
또한 자식이 부모를 감동시키기가 쉽습니까?
ความรู้สึกประทับใจนั้นง่ายไหม
쉽지 않잖아요.
พี่น้องนะทำให้ความความรู้สึกประทับใจนั้นง่ายไหมมันไม่ใช่เรื่องง่าย
그런데 참사랑의 노정은
แต่ว่าเส้นทางแห่งความรักที่แท้จริงนั้นก็คือการ
자연불복.
ทำให้ยอมจำนนด้วยหัวใจ
남편이 나를 참소한다, 아내가 나를 참소한다는 것은 그 참소할 수 있는 조건이 내게 있다는 거예요.
ด้วยตัวเอง การสามีภรรยานั้น มีส่วนร่วมกันนั้น
자식이 부모를 참소한다는 것은
มันก็คือว่ามันมีเงื่อนไขนั่นเอง
자식이 참소할 수밖에 없는 그런 조건에 내가 걸렸다는 거예요.
กับลูก พ่อแม่กับลูกก็เช่นเดียวกัน
그러니까
มันมี เงื่อนไขนี้อยู่
남편이 불만 불평한다고 해서, 아내가 불만 불평한다고 해서 그것을 놓고
นี่เอง ดังนั้นเมื่อ สามีหรือว่าภรรยาถ้าใครนี้
주고받지 말고
มีความบ่นพึมพำไม่พอใจ
상대성을 띠지 말고
นะก็คือว่าอย่าไปมีส่วนร่วม
내가 내 자신을 놓고
กับสิ่งนั้น เราจะต้องรู้สึก
회개해야 된다고 하는 것입니다. 내가 아직까지
เราจะต้องมี ศูนย์กลางอยู่ที่
사랑의 노정을 가지 못하는 사람이구나.
มโนธรรมที่เรามีอยู่ที่เราจะต้องสำนึกเสียใจ
내가 아직까지 상대를 감동시키지 못했구나.
เรานี้ยัง ไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง
그런 걸 놓고 회개해야 된다고 하는 것입니다. 천국은요,
ดังนั้นเราจะต้องรู้สึกเช่น
완전 완미한 세계이기 때문에
นี้ เพราะว่าในอาณาจักร
어느 한 사람도 빠짐없이
เพราะว่าใน
심지어는
อาณาจักรแห่งสวรรค์นั้นเป็นเช่นนั้นนั่นเอง
사탄까지 구원해야 되는
ในอาณาจักรสวรรค์
하나님의 심정인 것을 알고 있습니다.
หัวใจของพระเจ้าหนึ่งอันนั้นก็คือว่า
사탄까지 구원해야
ต้องช่วย
하나님의 창조 세계가
ซาตานให้รอดด้วยเช่นกัน
완성이 된다고 하는 것입니다.
นั่นหัวใจของพระองค์เป็นเช่นนั้น
그래서 정말 영계에 있는
นั่นดังนั้นนี่คือหนทางของการแก้ไข
영혼들을 구원하고 지옥을 해방하고
ดังนั้นในโลกฝ่ายวิญญาณ
이 지상에 한 사람도 빠짐없이 다 구원하고 마지막으로
จึง มีสิ่งนี้เกิดขึ้น ต้องช่วยทั้งใน
사탄까지도 구원해야
โลกฝ่ายวิญญาณและในโลกฝ่ายเนื้อหนัง
하나님의 창조 세계는 사탄도 없다,
ในโลกที่พระเจ้าได้สร้างนั้น
악도 없다. 그러게 될 때 비로소
มันไม่มีซาตานมันไม่มี
하나님의 창조의 세계가
มาร
완성이 된다고 하는 사실.
หรือซาตานใดๆทั้งสิ้น
이런 것을 기독교인들은 모르고 모든 종교인들은 모른다고 하는 것입니다.
แต่สิ่งเหล่านี้ ศาสนาต่างๆ ไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งนี้
자, 오늘 열한 번째로 하나님은 절대 신앙, 절대 사랑, 절대 복종의
แต่ว่า เรารู้พระเจ้านั้น
하나님이시라는 내용이 되겠습니다.
เป็นพระเจ้า
제 아무리 하나님이 전지전능하다
ที่มีความรักที่สมบูรณ์
하더라도
ความเชื่อฟังที่สมบูรณ์การติดตามที่สมบูรณ์
남자와 여자는 사랑에 절대 복종하라고 명령할 수 있어요? 나도 참사랑에는 절대 복종하니 나와 같이 너희들도
การที่เราจะสามารถที่จะ
참사랑에는 복종하라.
ติด ตาม
이래야
ใครได้นั้น
아버지가 하나님으로서
มัน ไม่ใช่สิ่งที่ง่าย
당당한 하나님이 되시지.
ดังนั้น พระเจ้าเนี่ย
하나님은 지키지 않고 야 아들 딸 너희들은 사랑에 절대 복종하라고 하면
พระเจ้านั้นพระอ งค์ สร้างสิ่งที่
그거
พระองค์ขึ้นมาแล้วพระองค์จะไม่รับผิดชอบได้เห
말이 돼요?
รอ
선생 자리에 있는 하나님이 독생자의 하나님이 되는 것입니다. 하나님도 마찬가지로 내가 참사랑에 영원히
และพระเจ้าที่อยู่ในตำแหน่ง ครูนั้นคือพระเจ้าแห่งเผด็จการ
절대 신앙, 절대 사랑, 절대 복종하듯이
พระเจ้าก็เช่นกันเวลาที่พระองค์
아들과 딸도
ตรัสว่า
참사랑을 중심하고
ฉันจะมีความศรัทธาที่สมบูรณ์ความรักที่สมบูรณ์และความเชื่อฟังที่สมบูรณ์ตลอด
영원히 복종할지어다 할 때
ไป
아들, 딸이 아주
ลูกชายหรือลูกสาวของ ฉันจะเชื่อฟังตลอดไปโดยมีศูนย์กลางที่ความรักที่แท้จริงด้วย
하는 거예요. 이렇게 볼 때 하나님도 참사랑에는
เช่นกันลูกชายลูกสาวก็จะตอบว่าอาจอยู่เมื่อ
절대 복종한다는 논리를 세우지 않으면 안 됩니다.
พิจารณาเช่นนี้พระเจ้าไม่ สามารถที่จะสร้างตรรกะแห่งการเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์
사랑하는 식구 여러분, 우리는 신앙생활에서 절대 신앙을 강조합니다만
ต่อความรักที่แท้จริงได้
그것은 왜냐하면
ทุกๆท่าน
하나님 자신도
ความศรัทธาที่สมบูรณ์
당신의 창조 원리에 대해서 절대 신앙하시기 때문에 그렇습니다.
พระเจ้าทรงมีความศรัทธาที่สมบูรณ์ต่อหลัก การ แห่งการสร้างสรรค์ของพระองค์ เวลาที่พระองค์บัญชาว่าจะ
하나님께서 태초에
มีแสงสว่าง
우주를 창조하실 때
พระองค์ทรงมีความเชื่อ
어떻게
ต่อสิ่งนั้นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
창조하셨는지 우리는 성경을 통해서 알 수 있지 않습니까? 태초에
เราจะเห็น
하나님께서 빛이,
การสร้างสรรค์ของพระเจ้านั้น
빛이 있어라 라고 명령하셨을 때,
พระเจ้าเวลาที่พระเจ้าบอกว่า ขอให้
야, 내가 이렇게 빛이 있어라고 명령하면 그 빛이 정말 나타날까 나타날까?
แสง ขอให้เกิดแสงแล้ว แสงมันเกิดไหม
그렇게 의심하지 않으셨습니다. 빛이 있어라 라고 당신이 명령하시면
เวลาที่พระองค์บอกว่าให้
그 빛이 나타날 것을
เกิด ขอให้ เกิดแสงขึ้น
하나님은 백 퍼센트 믿으셨다는 것입니다.
ในเวลานั้นนะพระองค์ก็เชื่อมั่น
당신의 원리에 하나님은 이처럼
อย่าง พระองค์ก็เชื่อ
참사랑의 원리에 절대
มั่นอย่างแท้จริงว่าแสงมันจะปรากฏออกมา
순종하신다고 하는 것입니다.
พระองค์เนี่ยยอมจำนนต่อกฎ
그러면 하나님이 창조하신 참사랑의 법칙이 뭡니까?
ของหลัก การแห่งการสร้างสรรค์ของพระองค์
하나님의 참사랑의 법칙은 첫째로 사랑은
อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพระเจ้าเชื่อฟังอย่าง
절대로
สมบูรณ์ต่อความรักที่แท้จริง
상대로부터 온다는 법칙입니다. 이것이 절대 창조 원리입니다. 사랑은 혼자 느끼고 경험할 수가 없습니다.
ถ้าเช่นนั้นแล้วกฎเกณฑ์ของความรักที่
그래서
แท้จริงคืออะไร
하나님 혼자 계시면 외롭기 때문에
ความรัก ความรักนั้น
상대인
เกิดจากผู้อื่นมัน
인간을 창조하셨다라고 하는 것입니다.
มันคือการที่ให้แล้วก็ลืม
그렇잖아요? 이 법칙을 하나님이 세워놓으셨어요.
ให้แล้ว ก็ลืม แล้วก็ปรารถนาที่ให้อีกทุ่มเทแล้วทุ่มเทอีกเสียสละแล้ว
사랑은 상대로부터 온다. 남편의 사랑은
ก็ลืม ทำให้แล้วก็
아내로부터 오고 아내의 사랑은
ก็ลืมไม่ว่าพ่อแม่คนใดก็ต้อง
남편으로부터 오기 때문에 남편은 아내를 위해서,
ลงมือปฏิบัติก่อนแล้ว
아내는 남편을 위해서
จึงทำให้ ลูกทำตาม
살지 않을 수밖에 없다고 하는 겁니다.
부모도 사랑을 느끼려면 자식을 창조해서 자식을 사랑하지 않으면 안 된다는 거예요.
หัวใจของพ่อแม่ นั้น จะรู้สึกได้ก็คือ
자식도 부모라고 하는
เมื่อเขาสร้างลูกแล้วเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกถึงความปิติจากลูกของ
상대가 없으면 사랑을 느낄 수가 없다고 하는 겁니다.
เขา
야, 이 법칙이 얼마나 놀랍습니까?
เพราะว่ากฎ
참사랑의 법칙.
กฎของความรักมันเป็นเช่นนี้
사랑은 상대로부터 온다고 하는 것입니다.
ความรักนั้นมันเริ่มต้นมาจากผู้อื่น
두 번째로 참사랑은 주고 잊어버리고 주고 잊어버리고 더 주려고 하는
อย่างที่สอง กฎเกณฑ์ที่สองความรักที่แท้จริงคือ
법칙을 갖고 있습니다.
การให้
그러면 주고 잊어버린 그 공간을
ให้แล้วก็ลืม แล้วก็อยากจะให้อีก
참사랑의 법칙에 의해서 자동적으로 채워진다고 하였습니다. 우리가 어, 샘물을 떠먹을 때, 샘물을 떠먹을 때 샘물이 있는 장소에 가서 보면
เวลาที่เรา ดื่มน้ำพุ
샘물을 떠내도 떠내도 그 샘물이 채워지는 것처럼
เวลาที่เรา เวลาที่ตักตักน้ำพุ
참사랑의 법칙이 그렇다고 하는 것입니다.
ตักแล้วตักอีกน้ำมันก็ไม่หมด
다음 투입하고 잊어버리고 투입하고 잊어버리고
แล้วก็ความรักนั้นก็คือการทุ่มเทให้แล้วก็ลืมให้แล้วก็ลืม
희생하고 잊어버리고 희생하고 잊어버리고
เสียสละแล้วก็ลืมเสีย
위하고 잊어버리고 위하고 잊어버리는 법칙입니다.
สละแล้วก็ลืม มีชีวิตอยู่เพื่อ
하나님은 이러한 창조 원리와 원칙을 정해놓고 지금까지 당신은
ทำ ทำเพื่อที่จะให้ก็ทำแล้วทำอีก
원리와 법도의 절대신앙, 절대사랑으로 어, 절대사랑의
เพราะว่า กฎ
어, 절대사랑과 절대복종의
กฎของ
모델을 보이셨던 것입니다.
กฎของการให้แล้วก็ลืมแล้วก็ให้แล้วก็อยากที่จะให้อีกนี้นะมัน
그렇잖아요. 자, 하나님은 이성성신이 하나님으로 계신다. 이게 절대 법칙이고 절대 원리입니다.
เป็นเช่นนี้ มันเป็นกฎของหลักการ
수수자는 주고받는다. 이게 절대 법칙이고
กฎของการให้
절대 창조원리입니다.
การรับนี้มันเป็นกฎของหลักการ
완전한 플러스는 완전한 마이너스를 창조한다. 이게 절대 법칙이고 절대 원리입니다.
มา ที่ซึ่งเป็น
그렇잖아요. 이런 법칙에 당신이 세워놓고 당신 스스로가 거기에 절대 신앙,
เวลาที่พระองค์สร้าง กฎนั้นขึ้นมา
절대 복종하신다는 거.
พระองค์นั้น ผลพระองค์นั้นก็เชื่อศรัทธาในกฎที่พระองค์
이게 정말 놀라운 거 아니겠습니까?
ได้ทรงสร้างขึ้นแล้วก็รักษากฎนั้น
그러니까 하나님은 어, 법칙과 원리를 벗어나서는 존재할 수 없어요. 그 법칙을 정해놓으시고 당신은
ดังนั้นพระองค์ถ้าหากว่าปาปราศจาก
거기에 절대 신앙하시고
กฎเหล่านี้แล้ว
절대 사랑하시고 절대 복종하신다는 사실을
นั้นพ ระองค์ก็ไม่สามารถที่จะ
우리는 잘 알아야 되겠습니다.
ดำรงอยู่ได้
네.
ดังนั้นต่อไปนี้นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจ ขอบคุณมากครับ
예, 사랑하는 식구 여러분, 안녕하십니까?